สวัสดีครับคุณผู้ฟัง หากเอ่ยถึงคำว่าผีหรือวิญญาณแล้วเชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้สึกหวาดหวั่น ทั้งๆที่ชั่วชีวิตนับตั้งแต่เกิดมา ก็ไม่เคยพบหรือว่าสัมผัสเลยแม้แต่สักครั้ง แต่ความหวาดกลัวที่เราท่านรู้สึกต่อคำว่าผีนั้น คงจะมีอาการคล้ายคลึงกันทุกคนบางก็ว่า ผู้ที่ได้เห็นหรือสัมผัสกับผีนั้นเป็นคนที่กำลังดวงตกมีเคราะห์จึงจะเห็นผีเพราะว่าผีจะมาปรากฏให้เห็นก็ต่อเมื่อ ใครคนนั้นกำลังประสบเคราะห์กรรมบุญบารมีเริ่มไม่แข็งแกร่งพอ ผีจึงสามารถสื่อให้เห็นหรือสัมผัสได้ แต่บ้างก็ว่าผู้ที่เห็นผีนั้นมักจะเป็นผู้ที่มีบุญเป็นผู้ที่สั่งสมบุญบารมีไว้มาก ผีจึงมาปรากฏให้เห็นเพื่อขอแบ่งปันผลบุญให้กับเขาบ้างดังนั้น ผู้ที่เห็นผีได้จะต้องเป็นคนที่มีบุญมากพอเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้มีบุญหรือผู้มีกรรมจะเป็นผู้ที่มีเคราะห์ดีหรือว่าเคราะห์ร้าย หรือผู้มีดวงตกหรือดวงดีก็ตามเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะเห็นผีหรืออยากให้ผีมาปรากฏให้เห็นอย่างแน่นอนดังเช่นเรื่องราวแปลกประหลาดชวนขนหัวลุกที่เกิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งได้กลายเป็นข่าวเกลียวกราวหลังเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายภายในงานศพศพหนึ่ง อันมีเหตุที่มาจากดวงวิญญาณที่ออกมาอาละวาดถึงขั้นต้องเรียกว่าเฮี้ยนกลางงานศพเลยทีเดียว เหตุการณ์สุดพิลึกพิลั่นจนเป็นที่กล่าวขานล่ำลือกันไปทั่วครั้งนี้ถูกเปิดเผยขึ้นภายหลังที่ร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งจากสภ.ย่อยบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งว่ามีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นที่วัดเกาะหัวบ้านหมู่หนึ่งตำบลท่าไร่ หลังจากรับแจ้งแล้วร้อยตำรวจโทท่านนี้จึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบพบว่าขณะนั้นทางวัดกำลังจัดพิธีฌาปนกิจศพนางสายใจนิยมกิจอายุสามสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่สองตำบลท่าไร่ที่ถึงแก่กรรมซึ่งภายในงานมีพระภิกษุรวมทั้งชาวบ้านที่มาร่วมงานประมาณสองร้อยกว่าคนกำลังชุลมุนวุ่นวายโกลาหล บริเวณหน้ากุฏิของท่านเจ้าอาวาสวัดนั้นพบผู้หญิงสามคนทราบชื่อภายหลังก็คือนางสายกิจนิยมกิจอายุสามสิบแปดปีพี่สาวของผู้ตายและนางสาวสายชนนิยมกิจอายุยี่สิบเก้าปีน้องสาวของผู้ตายและนางสาวคนึงนิดเจริญประกาศสอนอายุยี่สิบห้าปีเป็นญาติมีศักดิ์เป็นหลานสาวของผู้ตายกำลังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งตัวสั่นงันงกส่งเสียงตะโกนด่าทอฟังได้สับและที่แปลกอย่างยิ่งก็คือน้ำเสียงที่เอะอะโวยวายออกมาจากปากของผู้หญิงทั้งสามคนนั้น มีทั้งเสียงของผู้หญิงและเสียงของผู้ชายปะปนกันไปหมดสร้างความตื่นตะลึงและหวาดผวาให้กับบรรดาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะนางสาวสายชนนิยมกิจนั้นซึ่งอยู่ในสภาพตัวสั่นงันงกคล้ายกับถูกผีเข้าได้ส่งเสียงร้องเอตโลยโวกเวกโวยวายทำเอาญาติและผู้คนในงานพากันหวาดกลัวขนลุกซู่เพราะเสียงนั้นฟังคล้ายกับเสียงและสำเนียงของนางสายใจผู้ตายประกาศว่า ห้ามเผาศพของตนเองอย่างเด็ดขาดตราบใดที่ยังไม่พบลูกชายทั้งสองคนหากใครเผาเอาก็จะตามเอาชีวิตขณะเดียวกัน ร่างของนางสายจิตพี่สาวผู้ตายก็มีเสียงของผู้ชายและเสียงของคนจีนประกาศไม่ให้วิญญาณของนางสายใจผู้ตายที่กำลังเข้าสิงในร่างของนางสายชนผู้เป็นน้องสาวทำร้ายหรือว่าเอาชีวิตคนอื่นอย่างเด็ดขาดเช่นกัน ส่วนทางด้านนางสาวคนึงนิดผู้เป็นหลานของผู้ตายนั้นก็กำลังอยู่ในลักษณะตัวสั่นเหมือนคนถูกผีเข้าอีกคนและเวลาพูดออกมาก็มีทั้งเสียงของผู้หญิงและผู้ชายรวมทั้งเสียงสำเนียงคนจีนปะปนกันบอกว่าตนคือวิญญาณเจ้าที่มาให้ความคุ้มครองชาวบ้านและจะปกป้องทุกคนที่อยู่ในงานศพนี้ จากนั้นก็ปรากฏว่าวิญญาณที่เข้าสิงร่างของคนทั้งสามคน ได้ส่งเสียงทะเลาะกันเองดังลั่น ทำเอาบรรยากาศชวนขนลุกขนพองวุ่นวายปั่นป่วนหนักเข้าไปอีกในขณะที่ศพของนางสายใจผู้ตายอยู่ในโลงก็ยังไม่ได้ทำพิธีเผาแต่อย่างใด ซึ่งพระครูท่านเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวได้เล่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นว่า ขณะที่กำลังทำพิธีสวดศพผู้ตายอยู่ที่ศาลาหน้าเมรุเพื่อเตรียมทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีรถบรรทุกหกล้อขับผ่านวัดและกระบะหลังได้เกี่ยวเอาสายสิญจน์ที่พาดขึงไว้ระหว่างศาลาหน้าเมรุกับตัวเมรุขาด ฉับพลันนั่นเองก็ปรากฏว่าโยมผู้หญิงทั้งสามที่นั่งอยู่ในศาลาก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเหมือนกับถูกผีเข้าขึ้นมาทันทีทำให้พระที่สวดศพและก็ชาวบ้านพากันแตกตื่นตกใจถึงกับต้องลุกหนีกระเจิงออกจากศาลากันเป็นแถวรวมทั้งท่านเจ้าอาวาสเองก็ยอมรับว่ารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกันเพราะว่าไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้มาก่อน ส่วนหญิงที่ถูกผีเข้าทั้งสามได้พากันกระโดดลงจากศาลา แล้วก็ไปออกอาการคลุ้มคลั่งกันที่หน้ากุฏิของหลวงพ่อเจ้าอาวาส หลังทราบถึงความเป็นมาของสาเหตุวุ่นวายเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนจึงได้แต่คอยควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามใหญ่โตและเกิดเหตุการณ์อันตรายร้ายแรงขยายวงกว้างขึ้น กระทั่งครู่ใหญ่ต่อมาเมื่อท่านเจ้าอาวาสเห็นว่าเหตุการณ์คงไม่สงบลงง่ายๆจึงได้นำน้ำมนต์มาประพรมหญิงทั้งสามที่ถูกวิญญาณเข้าสิง แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมีผู้เฒ่าในหมู่บ้านแนะนำให้ไปตามฤาษีซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่บ้านบางไทรตำบลบางศาลาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมาช่วยปราบวิญญาณที่เข้าสิง ซึ่งต่อมาในช่วงเย็นฤาษีแมนได้เดินทางมาถึงวัดก็ได้เข้าเจรจากับวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของคนทั้งสามขอให้ออกจากร่างโดยเร็วญาติโยมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ จากนั้นฤาษีแมนกับพระในวัดได้นำน้ำมนต์มาประพรมซึ่งก็ปรากฏว่าหลังจากที่ได้รับน้ำมนต์แล้วหญิงทั้งสามที่ถูกวิญญาณเข้าสิงก็ได้ล้มลงหมดสติไปทางญาติญาติก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล สำหรับประวัติของนางสายใจผู้ตายนั้น นางถาวรบุญชูวงศ์อายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นเจ้าภาพงานศพดังกล่าวและเป็นน้าสาวของผู้ตายได้เปิดเผยว่านางสายใจผู้ตายนั้นเคยแต่งงานอยู่กินกับนายโกศินทร์มีลูกด้วยกันสองคนต่อมามีปัญหาครอบครัวทั้งคู่จึงได้แยกทางกันและนายโกศินทร์รับเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูลูกพากันอพยพไปอยู่ต่างจังหวัดส่วนนางสายใจหลังจากที่เลิกกับสามีก็ไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตกระทั่งได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดจึงกลับมาอยู่บ้านและได้เสียชีวิตลง หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางญาติๆได้ตกลงกันว่าจะทำการเผาศพของนางสายใจให้เสร็จสิ้นภายในคืนวันเดียวกันนั้นเพื่อให้วิญญาณได้ไปผุดไปเกิดตามคำแนะนำของฤาษีแมน โดยในช่วงที่เผาศพนางสายใจนั้นฤาษีแมนได้อยู่ร่วมพิธีด้วยเพื่อให้งานเสร็จสิ้นไปอย่างเรียบร้อย เรื่องราวเกี่ยวกับการถูกวิญญาณเข้าสิงภายในงานศพของนางสายใจนิยมกิจนั้น เมื่อหลายปีที่ผ่านมานับเป็นปรากฏการณ์ทางวิญญาณอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้บรรดาผู้อยู่ในเหตุการณ์ ต่างก็หวาดหวั่นขวัญผวาและกล่าวขานล่ำลือกันไปทั่วเนื่องจากความเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยโดยทั่วไปมาช้านานซึ่งความเชื่อดังกล่าว นับเป็นความกลมกลืนที่ตั้งอยู่บนความขัดแย้งที่ไร้ข้อยุติด้วยเหตุนี้จึงทำให้บางคนก็เชื่อทั้งที่ชั่วชีวิตไม่เคยสัมผัสกับวิญญาณแม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็ยังทั้งเชื่อทั้งหวาดผวาทั้งสะท้านกลัวจนฝังหัว แต่ขณะเดียวกันคนบางคนแม้เคยสัมผัสพบเห็นมาแล้วด้วยตนเองแต่กลับยังคงเคลือบแคลงสงสัยว่าสิ่งที่เคยพบเคยสัมผัสมานั้นคือสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณจริงหรือไม่ไม่ว่าความเชื่อของแต่ละฝ่ายจะเป็นเช่นไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของประสบการณ์อันหลากหลายเหล่านี้ก็คือความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเพราะนี่คือการสัมผัสกับเรื่องราวประหลาดอย่างเหลือเชื่อจากพลังวิญญาณซึ่งตายจากโลกนี้ไปแล้วแต่กลับมาปรากฏให้บุคคลใกล้ชิดได้เห็นได้ยินและได้สัมผัสอย่างชัดเจนดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี้เอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวสุดสยองนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านทั้งหลายนั้น จะไม่ได้พลาดฟังคลิปต่อไป วันนี้มาในเรื่อง ออเดอร์หลอน ในยุคที่เศรษฐกิจตกสะเก็ด แถมโรคระบาดอย่างไวรัสโควิด สิบเก้า มาเยี่ยมกันทั้งโลก ผู้คนต้องหลบอยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ทุกอาชีพนั้นสั่นสะเทือน ธุรกิจต้องปิดตัวลง ตกงานกันเป็นแถวๆ แต่อาชีพที่พอจะอยู่ได้ เห็นจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับอาหารการกิน ทำให้อาชีพการส่งอาหารเดลิเวอรี่นั้น บูมที่สุด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะเป็นรายได้ที่ดีเลยครับ คำกล่าวที่ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั้น ใช้ได้จริงๆ ผมได้รับออเดอร์จากลูกค้าตอนหนึ่งทุ่ม สั่งอาหารและให้ไปส่งที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง ที่ตึกหนึ่งชั้นสี่ และบอกหมายเลขห้องมาด้วย ผมจัดการหาซื้ออาหารตามความต้องการของลูกค้าเรียบร้อย และกำลังเดินทางไปส่ง พอไปถึงที่โรงพยาบาลเกือบสองทุ่ม มันเงียบมาก เป็นธรรมดาของโรงพยาบาลต่างจังหวัดอยู่แล้ว ซึ่งเวลากลางวันผู้คนก็จะพลุกพล่าน แต่พอตกกลางคืนเงียบเชียบเลยทีเดียว แถมยังมีไฟไม่กี่ดวงที่เปิดทิ้งไว้ ผมบ่นเบาๆกับตัวเอง นึกยังไงถึงไม่หิวตอนมืดๆค่ำๆวะ แถมยังให้มาส่งที่โรงพยาบาลซะอีก ยามที่อยู่หน้าประตู เห็นผมเลี้ยวรถเข้ามา เขารีบลุกขึ้นทันที ไปไหนเลยครับ อ๋อ ผมมาส่งอาหารให้ลูกค้าครับพี่ อ่าแล้วลูกพี่ตึกหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ ใช่ตึกตรงข้างหน้านี้หรือเปล่า เอามาตึกหนึ่งเหรอ เออ ตึกหนึ่งอยู่ด้านหลังนู่นน่ะ เดินตรงเข้าไป จะมีแยกให้ไปทางขวา ตัดผ่านสวนไปก็จะเห็นตึกหนึ่ง แล้วไปชั้นไหนล่ะ ชั้นสี่ครับ ห้องสี่ศูนย์สาม ยามพยักหน้า พอเข้าไปจอดรถเรียบร้อย ผมก็หิ้วอาหารเดินไปตามทางที่ยามบอก ด้านในพอเวลาไม่มีคนไข้ น่ากลัวมากครับ แถมเปิดไฟแค่บางดวงเท่านั้น ผมไม่เจอใครเลย เดินจนกระทั่งผ่านสวนมีตึกตั้งตระหง่านอยู่ตึกหนึ่ง ขนาดในความมืด ยังรู้สึกถึงความเก่าแก่ของอาคาร มันมืดจังเลยแฮะ นี่แหละมั้งตึกหนึ่ง ผมพูดกับตัวเอง แล้วก็รีบสาวเท้ายาวๆเข้าไปในตึก ชะเง้อมองหาลิฟต์ พอดีเห็นพยาบาลคนหนึ่งเดินมาพอดี มาทำอะไรคะ มาหาใคร อ๋อผมเอาอาหารมาส่งชั้นสี่ครับ แล้วลิฟต์มันอยู่ตรงไหนครับผม เลี้ยวมุมนั้นเลยค่ะลิฟต์อยู่ตรงนั้น แล้วเธอก็เดินไปพร้อมกับส่งยิ้มให้ผมผมก็ยิ้มตอบและรีบเดินไปที่ลิฟต์ทันที ระหว่างที่ยืนรออยู่หน้าลิฟต์ก็มีเสียงรถเข็นดังขึ้น ผมชะเง้อมองก็เห็นเป็นบุรุษพยาบาล กำลังเข็นรถตรงมาทางผม แล้วผมก็หันมามองดูลิฟต์ที่กำลังลงมา ผมคิดว่าบุรุษพยาบาล คงจะเข้าด้วยเลยชะเง้อมองอีกทีว่าเขามาถึงไหนแล้ว แต่ทางเดินกลับว่างเปล่าไม่มีใครเลยอ้าวแล้วเขาหายไปไหน ไม่มีเวลาคิดมากผมรีบเข้าไปในลิฟต์ทันทีแล้วกดไปที่ชั้นสี่ พอประตูลิฟต์เปิดออกผมก้าวขาเดินออกมาสิ่งแรกที่ผมเห็นคือบุรุษพยาบาลคนนั้น เดินเข็นรถอยู่ข้างหน้าผม มันมาทางไหนวะทำไมมันเร็วจัง เขาเข็นรถไปข้างหน้ายังเหลียวหลังกลับมามองผมนิดนึง ผมเดินหาหมายเลขห้องพอเจอก็เคาะประตูสองสามครั้งก็มีเสียงตอบกลับมา เข้ามาได้ค่ะอ๋ออาหารมาแล้ว ภายในห้องมีคนป่วยอยู่บนเตียง และคนเฝ้าไข้สองคน เขาพากันดีใจที่เห็นผมมา ผมบอกราคาอาหารและค่าบริการ ซึ่งลูกค้ายังให้ทิปผมอีกด้วย ขอบคุณนะคะ ดีนะมีบริการอย่างเงี้ยมืดค่ำยังไงถ้าหิวก็ได้กิน ครับมันเป็นบางคนนะครับที่รับออเดอร์ช่วงนี้ ผมกลับก่อนนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ รีบๆไปนะ ผมไม่เอะใจกับคำพูดของเธอ ว่าให้รีบไปนะ ผมเดินอมยิ้มออกมาจากห้องที่ลูกค้าให้ทิปหนักเสียด้วย แล้วก็มาจ้าเอ๋กับนางพยาบาลที่เดินสวนข้างล่างก่อนจะขึ้นตึก เธอยิ้มให้ซึ่งผมก็ยิ้มตอบและเธอถามกลับมาว่า เจอแล้วนะคะ ครับ เออคุณพยาบาลครับ ที่นี่ทำไมมันเงียบมากเลยนะครับ ใช่ค่ะกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้คนไข้ก็นอนกันหมดแล้วด้วยค่ะ ครับครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยเจอ เห็นแต่คุณพยาบาลคนเดียวอ๋อแล้วก็มีอีกคน ก็มีทุกชั้นนะคะทุกวอร์ดนะคะ แต่เนี่ยดิฉันต้องคอยเดินตรวจค่ะ ผมกำลังจะคุยต่อคือหาเพื่อนนะครับ ก็พอดีได้ยินเสียงดังตึ้งของลิฟต์เป็นสัญญาณว่าลิฟต์มาถึงพอดี ผมไปก่อนนะครับ พยาบาลสาวพยักหน้าแล้วก็เดินไป พอประตูลิฟต์เปิดออกผมตกใจนิดหน่อยที่เห็นบุรุษพยาบาลคนนั้น ยืนเกาะรถเข็นอยู่ในลิฟต์ โอ้ย ตกใจหมดเจอคนนี้อีกแล้ว ผมคิดในใจ แล้วก็เดินเข้าไปในลิฟต์โดยหลีกตัวเข้าไปยืนด้านในสุดของลิฟต์ระหว่างที่ลิฟต์ปิดและค่อยๆเคลื่อนตัวลง บุรุษพยาบาลหันมามองผมหน่อยนึง เหมือนเขาจะอมยิ้มผมคิดว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าเจอผมอีกแล้ว สังเกตเห็นว่าเขาเป็นคนรูปร่างสูงโปร่งขาวหน้าตาดีคนหนึ่ง นี่คงจะอยู่เวร เลยเดินเข็นรถยาทั่วทั้งโรงพยาบาลแน่ๆผมรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่มันแค่ชั้นสี่ ทำไมลิฟต์ลงไม่ถึงชั้นหนึ่งเสียที เหมือนมันนานมาก จนผมรู้สึกอึดอัด แล้วบรรยากาศในลิฟต์มันก็บอกไม่ถูก อากาศเย็นขึ้นมาดื้อๆผมอยากจะถามว่าลิฟต์ทำไมมันช้าจังแต่ไม่เอาดีกว่าแล้วเสียงสัญญาณว่าลิฟต์ถึงชั้นล่างแล้วก็ดังขึ้น แต่ประตูยังไม่ทันได้เปิดออกผมก็ต้องยืนขาแข็งทื่อตาเหลือกอยู่ตรงนั้น บุรุษพยาบาลหันหน้าแบบเอียงๆมาทางผมแล้วก็พูดขึ้นมาว่า สงสัยอะไรนักหนา แล้วเขาก็เข็นรถทะลุประตูลิฟต์ออกไป ผมทรุดลงนั่ง สติทั้งหมดที่มี หลุดกระเจิดกระเจิง ทุกอย่างดับวูบมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ได้กลิ่นหอมของแอมโมเนีย ล้นอยู่ที่จมูก พอผมลืมตาขึ้นมาก็เห็นนางพยาบาลคนนั้น กำลังเอาสำลีแกว่งอยู่ที่จมูกผมเธอส่งยิ้มให้ เป็นยังไงคะ รู้สึกตัวแล้ว ผมเอ่อ ใจเย็นๆค่ะ คุณอยู่ห้องพยาบาลแล้วเมื่อกี้คุณคงเป็นลมไป ผมรีบลุกขึ้นนั่ง แล้วเล่าเรื่องที่ผมเจอผีให้คุณพยาบาลฟัง เธอนิ่งไปนิดนึง ก่อนจะพูดขึ้นว่า งั้นคุณต้องไปทำบุญให้พวกเขา เขามาขอบุญแต่ไม่รู้จะบอกกับคุณยังไง อ๋อเหรอครับงั้นผมจะรีบทำให้ไวเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณพยาบาล ฉันไปก่อนนะคะ คุณอย่าลืมทำบุญให้พวกเขานะคะ แค่นึกว่าให้เขา พวกเขาก็จะได้รับแล้วค่ะ พูดจบ เธอก็ส่งสำลีให้ผมดมต่อ แล้วเธอก็เดินออกจากห้องไป แล้วก็มีพยาบาลอีกคนรูปร่างท้วมๆมีอายุหน่อย เดินเข้ามาทันที เธอมองผมแล้วก็พูดว่า เอ๊ะ นั่นคุณเอาอะไรมาดมอ่ะ คุณเอามาจากไหนกันคะ อ้าว ก็คุณพยาบาลคนเมื่อกี้เอามาให้ผมดมครับ พยาบาล พยาบาลไหนคะ ก็คนที่เดินสวนกับคุณมาเมื่อกี้นี่ไง เขาเดินออกไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเดินออกไปจากที่นี่เลย แล้วพยาบาลก็มีฉันคนเดียวน่ะที่เจอคุณนอนสลบอยู่ในลิฟต์อ่ะ เลยเรียกยามมาช่วยกันยกกับเวรเป เอาคุณมาไว้ที่นี่ มีสิครับก็เธอเอาไอ้นี่มาให้ผมดม ผมฟื้นมาก็เจอเธอเลย พยาบาลคนนี้ ก็ยืนยันเสียงแข็ง สักครู่หนึ่ง เธอก็เดินไปหยิบรูปนางพยาบาลที่มีหลายๆคนให้ผมชี้ว่าคนไหน ผมมองไปก็ชี้ไปที่พยาบาลคนนั้นทันที คนนี้ครับคนนี้ เธอตกใจเล็กน้อย แล้วก็พูดว่า เธอเสียไปเกือบปีแล้วถูกรถชนพร้อมกับบุรุษพยาบาลที่เป็นแฟนกัน ตายทั้งคู่ ผมกลืนน้ำลายด้วยความยากลำบาก เมื่อได้ยินคำพูดต่อไปอีกว่า แล้วคุณมาที่ตึกนี้ทำไมคะ ตึกนี้ไม่ได้เปิดใช้มานานแล้ว กำลังจะซ่อมแซมเปิดแค่ชั้นล่าง ตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปปิดค่ะ ก็ยังสงสัย เห็นลิฟต์เปิดแล้วคุณนอนอยู่ในนั้น ทุกอย่างพลั่งพลูออกมาตายละ นี่ผมเจอผีกี่ตัวกันแน่ ผมชักเริ่มไม่แน่ใจว่า พยาบาลที่ผมคุยด้วยอยู่เนี่ยเป็นผีหรือคนกันแน่ ผมพยายามตั้งสติ ผมรีบคว้ากระเป๋าและบอกลา รีบเดินออกมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้ด้านหน้า ผมเห็นยามยืนมอง ผมก็ไม่พูดไม่คุยอะไรทั้งนั้นเป็นผีทั้งหมดหรือว่ามันเป็นคน ผมชักสับสน รีบเบิ่งรถออกมาทันที ผมนอนจับไข้อยู่สองสามวัน ก็น่าหรอกโดนขนาดนั้น แล้วตื่นเช้ามา ผมรีบไปทำบุญ แล้วนึกถึงที่พยาบาลคนนั้นบอกว่าให้ทำบุญให้พวกเขา แสดงว่ามีหลายคน ผมจะบ้าตาย พอคิดขึ้นมาอีกลมแทบจับแต่ก็น่าแปลก ในกระเป๋า ยังมีเงินที่ลูกค้าจ่ายค่าอาหาร และก็ทิปเอาไว้ พอทำบุญเสร็จผมเลยไปปล่อยนกปล่อยปลาเจอคนนั่งขายลอตเตอรี่ ผมเลยเข้าไปดูสะดุดตาที่เลขท้ายสี่ศูนย์สาม คิดในใจเอาวะสวยมาเยอะแล้ว ผมทำบุญให้แล้ว ขอโชคลาภให้ผมบ้าง ถ้าได้จะทำให้พวกคุณอีกหลังจากวันนั้นอีก เจ็ดแปด วัน หวยออกเลขท้ายสี่ศูนย์สาม ผมถูกห้าคู่ก็ดีใจแหละครับและไม่ลืมที่นำเงินไปทำบุญให้พวกเขาอีกแต่หลังจากนั้น ผมก็ไม่ถูกอีกเรื่อยๆไม่รู้ละถ้าถูกผมก็จะทำบุญไปให้ทุกครั้ง นี่แหละครับออเดอร์หลอนของผม และนี่ก็คือเรื่องราวสุดสยองของค่ำคืนนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี มีเงินใช้กันทุกคนนะครับ